ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติเราต้องระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน จากภาระหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ซึ่งจะรักษาไว้แห่งความสงบสุขของบ้านเมืองและประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน ภายใต้อุดมคติตำรวจทั้ง9ข้อ พลตำรวจตรีชาญชัย พงษ์พิชิตกุล เป็นนายตำรวจที่มีคุณภาพ เป็นนายตำรวจที่ยึดมั่นและศรัทธาในอุดมคติมาโดยตลอดในการปฏิบัติราชการ ได้ใช้ความรู้ความสามารถและหลักมนุษยสัมพันธ์อันดีเยี่ยมในการบริหารจัดการในทุกๆด้าน ส่งผลให้งานหรือภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและมีคุณภาพ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลากหลาย ผ่านดีผ่านร้ายมาหลายหน ตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีถึงนายพล อุทิศตนพิทักษ์รักประชา วันอังคารที่ 13 เมษายน 2508 หนูน้อยผู้น่ารักแห่งชุมชนบ้านคูเมือง ตำบลคูเมือง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ นามว่าตุ้ม ผู้มีความโชคดีที่ได้มาอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่น และมีแต่ความรักจากคุณพ่อพิชิตและคุณแม่ดวงใจพงษ์พิชิตกุล ขอเก็บดาวพราวฟ้าระยาย้อย รวมและร้อยเป็นมาลัยให้ชมชื่น มีชีวิตสุขสันต์ทุกวันคืน สุขสดชื่นชีวิตนิจนิรันดร์ จากโรงเรียนชุมชนบ้านคูเมืองก้าวสู่รั้วภปรราชวิทยาลัยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมสถาบันแห่งอุดมปัญญา ผู้การตุ้มได้สร้างความภาคภูมิใจและเกียรติยศให้กับวงตระกูลและคุณพ่อคุณแม่และญาติญาติก้าวเดินสู่รั้วเกียรติยศ ดินแดนสร้างผู้นำรั้วโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานเพื่อเดินตามความฝันและอุดมการณ์ การศึกษาและการเรียนรู้เป็นอีกหนึ่งความมุ่งมั่นของชีวิต ที่จะต้องค้นคว้าและเดินต่อไป อาชีพตำรวจกับองค์ความรู้เป็นสิ่งที่คู่กันแต่ความเป็นตำรวจจะให้สมบูรณ์แบบนั้นต้องรู้รอบในหลายๆด้าน จากเหตุผลและปัจจัยที่กล่าวอ้าง ผู้การตุ้มจึงเป็นหนอนหนังสือหรือแหล่งความรู้และศาสตร์ทุกๆด้าน ประวัติการศึกษาและการฝึกอบรม ผู้การตุ้ม จบการศึกษาระดับม.25 จากโรงเรียนพปรราชวิทยาลัย จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 24 จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ 40 จบการศึกษาระดับปริญญาโท การจัดการภาครัฐและภาคเอกชน มหาบัณฑิตจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ สำเร็จการศึกษาหลักสูตรผู้กำกับการรุ่นที่ 58 สถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจ สำเร็จหลักสูตรการบริหารตำรวจชั้นสูงรุ่นที่ 41 วิทยาลัยการตำรวจ กองบัญชาการศึกษา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในชีวิตการเดินทางบนโลกยุทธจักรโล่เงินได้ยึดถืออุดมการณ์และหลักปฏิบัติตนให้เป็นข้าราชการตำรวจที่ดีมาโดยตลอดจวบจนทุกวันนี้ บทบาทแรกกับภาระหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครั้งแรกในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา 3 ปีผ่านไป บุรุษรูปงามเลือดนักสู้ที่มีความงามแห่งดาวได้กลับมาอยู่เมืองแปะในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองบุรีรัมย์เป็นเวลา 6 ปี ต่อจากนั้นได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยราช และได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอำเภอห้วยราชในปีต่อมา ความดีความไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายภารกิจให้เป็นผู้นำหน่วยในตำแหน่งสารวัตรสอบสวนทำหน้าที่หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอแคนดงในปี 2542 และสารวัตรสถานีตำรวจภูธรตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ตามลำดับ 1 มิถุนายน 2547 ได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่ง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้วยราช เส้นทางของดาวเกียรติยศ เส้นทางแห่งความรับผิดชอบได้เพิ่มมากและทวีคูณขึ้นมาตามลำดับชั้นยศ 16 มกราคม 2551 ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านด่าน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสตึก และผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระสังในปี 2555 ดวงชะตาฟ้าลิขิต ได้รับคำสั่งแต่งตั้งยศ พันตำรวจเอกพิเศษดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ในปี 2558 วันซึ่งเรายิ้มแย้มแนบแก้มนุ่ม มือเรากุมเกาะกันในวันหวาน วันที่เราร่าเริงอย่างเบิกบาน วันประสานหัวใจเราสองคน บางช่วงเวลาที่ทุกสิ่งดูตึงเครียดหรืออยู่ในภาวะการเปลี่ยนแปลงภาวะกดดันทุกวินาทีที่ต้องการความเข้าใจและกำลังใจ ผู้การตุ้ม นับว่าเป็นบุคคลที่โชคดีมีศรีภรรยาที่งดงามด้วยจริยวัตรเป็นแม่บ้านที่ยอดเยี่ยมเข้าใจบริบทของงานและภาระหน้าที่ของตำรวจ คอยให้คำปรึกษาสนับสนุนเกื้อกูลอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่มาตลอด เป็นแม่บ้านที่เต็มเปี่ยมด้วยจิตใจที่ดีงามเอาใจใส่ ดูแลสุขภาพผู้การตุ้ม ตั้งแต่ตื่นนอนเดินทางไปทำงานจนกลับบ้านและเข้านอน ที่สุดของความรักไม่ใช่การแต่งงานแต่คือการเดินร่วมทางไปด้วยกัน ขอกราบหัวใจประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์คุณจิรวรรณ พงษ์พิชิตกุลหรือคุณนายอที่ผู้คนมากมายรู้จัก หรือคุณพี่อของน้องๆพี่มีแต่ให้ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีแม่บ้านเป็นกำลังใจ มีความหวังและความสุขแบบพ่อแม่ลูก พี่พลอยจิดาภากับน้องภูมิภาคภูมิ แก้วตาดวงใจ มองตรงไปท้องฟ้าขอบนี้ คนดีเธอเห็นเหมือนกันไหม สีครามของท้องฟ้าอบอุ่นเพียงใด เห็นเมฆนั่นไหมโอบกอดเธอ เพราะฉันมีเธอเป็นทุกสิ่ง และความจริงเธอยังอยู่ในใจฉันเสมอ อยากเป็นท้องฟ้าจะได้พบเจอเธอ อยากโอบล้อมกอดเธอเพียงคนเดียว ความดีที่เคยสร้างบุญบารมีที่เกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนและเมตตาที่มีให้มาตลอด จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ พลตำรวจตรีชาญชัย พงษ์พิชิตกุล
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้ รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคืออะไร